สวัสดี สวัสดี มีหมายตกหมึกแนะนำไหม เอา มีหมายตกหมึกแนะนำไหม ฮะไม่ห่วงหมายกันนะอย่าไปห่วงนะห่วงเปล่า ฮะ ห่วงหมายป่ะ อย่าห่วงนะฮะ ขอตกบ้างนะ <laughs> คนหลังๆวันนี้ผมต้องคุยกับหมานะผม ต้องคุยกับหมานะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเข้าหมาย ท้ายเกาะนะครับผมมาซ้ำนะทุกคนโอ้โหเมื่อวันเสาร์ที่แล้วแบบ จัดไป14ตัวเวลาน้อยไปหน่อยนะครับผมต้องรีบกลับไปคิดว่ากลับบ้านนะครับมีเวลานิดเดียววันนี้ก็มาเวลาน้อยอีกนะ <laughs> วันนี้ก็เวลาน้อยอีกเดี๋ยวผมจะพาลุยเข้าเส้นทางหมายท้ายเกาะ <laughs> หมายหน้าผาฮาริโหดนะครับผม นี่ความจริงก็เคยเปิดไปหลายรอบแล้วเส้นทางหมายนี้นะครับแต่นะมาใหม่ๆก็ยังไม่รู้นะครับผมคลิปมันก็อาจจะดันลงไปลึกๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเข้านะครับเอ๊ะไม่หวงหมายนะ เอ๊ะให้เขามาตกบ้างเถอะฮะ <laughs> โอเคทุกคนไป เราเริ่มกันที่ท่ายาทิมนะครับจุดนี้คือจุดที่เรากางเต็นท์รอบนู้นนะครับผม เดี๋ยวที่ใครที่รับชมนะครับผมก็ ขับตามผมมาเลยนะครับ ขับตามอีกแล้ว นี่ทุกคนเมื่อกี้ไปซื้อไอ้สควิดดูมา มันจะหาเบอร์ 3.0 ไม่มีเลยนะครับหายากจริง เลยได้ 2.0 มานะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา 2.0 ไปลุยกันนะครับสควิดดูนะครับผมนี่อาหารหมึกของแท้ จากชิคารี่นะครับผม ใครลองกันยังทุกคน นะมันมี 1.8 กับ 2.0 ครับ ได้ 2.0 มา โอเค เดี๋ยวพาเข้าหมาย ท้ายเกาะนะครับผม คลิปล่าสุดจำได้ไหมที่มาทุกคน มาว่าวันเสาร์วันนี้วันจันทร์มาอีกแล้ว นะครับ มา อ่ะคนขับตามมาเลยนะเส้นทางแบบนี้นะ มันจะมีการลงเขาด้วยทุกคน ถ้าไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสนะครับ <laughs> อ่ะไป ลุยเดี่ยวอีกแล้ววันนี้ ทางก็จะขรุขระหน่อยทุกคน อ๊บ ตอนนี้เรากำลังขับรถขึ้นเขานะครับสันเขานะครับ ใครไม่เคยมาให้พาเพื่อนมาด้วยนะ ต้องมากัน2 คนนะครับ เพื่อประสบอุบัติเหตุจะได้มีคนช่วย ไม่รู้จะมีคนอยู่ไหมเอาเลี้ยวซ้ายเลยทุกคนโอ้ ไป มีคนอยู่ไหมมีคนอยู่ไหม ไม่มีนะครับ วันนี้ฉันเดินเข้าป่า คนอยู่ไหม โอเคถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราลุยเลยครับผมป่ากฐินนะครับ ป่ากฐิน ลุยเลยครับ ทางลงก็นี่ครับ เดี๋ยวผมลงไปกินข้าวข้างล่างนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้า โอ้ สวยนะวันนี้ ลงก็ง่ายนะครับแต่ว่าขึ้นมันยากนะครับ เวลาขึ้นมันต้องแบบ ปีนครับมันจะหมดแรงง่าย ครับ ฮึบฮึบ ดีนะมีต้นไม้ คอยพยุง ทุกคน ต้นไม้คอยพยุง อุ้ยอย่าวิ่งนะ ค่อยเดินนะค่อยเดินนะ อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ หนูทุกคน หน้าผา อุ๊บ โหย อุ๊บ โอ้น้ำใสอยู่ อุ๊ย โอ้สูงนะ สูงอยู่สูงอยู่ ไม่ได้เข้านาน เอาละเริ่ม ลมหายใจแบบแรงๆเริ่มออกปาก เดี๋ยวผมเสร็จแล้วผมไปทางซ้ายก่อน เดี๋ยวเราไปตีทางซ้ายก่อนนะครับ ทางซ้ายนี่คือหมายที่ ท้ายเกาะที่ได้วันนั้นล่าสุด เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ออกขวาก็เดินได้ตลอดเลย ยาวถึงปาริฮัตเลยทุกคน เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย วันนี้นิ่งๆเลย วันนี้น้ำนิ่งๆสวยๆเลย โดนแน่นอนวันนี้นะครับ โอ้สวยงาม สวยจริงๆนะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยงู ตกใจหมด เกือบเหยียบ เหี้ย เฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ อู้ มาไงวะ เฮ้ยวะ มาไงวะ ไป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  โอ้นู่น โอ้ย ตกใจหมด ไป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  เรามายุ่งกัน โอ้ อะไรวะ แล้วมารับอย่างนี้ไม่เจ็บท้องเหรอ เลื้อยบนหินไม่เจ็บท้องเหรอครับ คุณงู มีใครอยู่ไหมดูดิ อุ๊บ ไม่น่ามี ครับ โอเคทุกคนถึงแล้วนะครับหมายที่ผมตีได้ว่าวันเสาร์ล่าสุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จเดี๋ยวลุยเลยนะครับลุยยาววันนี้ โอเคเดี๋ยวหากินข้าวตรงนี้ครับ คนวันนี้น้ำสวยนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะสูงอยู่ แล้วผมใช้โย 2.0 เดี๋ยวเรามาถ่วงหน่อยนะครับผม ใช้ตะกั่วพันหัวแบบนี้นะครับ ให้โยจมเร็วขึ้น นิดนึงนะครับจมเร็วขึ้นนิดนึง จมดีอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาตีกัน ตีเสร็จแล้วก็นั่งเลยทุกคน มาแล้วคุณผู้ชมว่า เมื่อกี้ใช้สควิตดูนะครับตีไม่ถึงทุกคนน้องตัวเบาจัดนะครับ พอเปลี่ยนโยเป็นแบบขนาดใหญ่หน่อยนะ เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โห รูเดิมนะครับรูเดิม สายตึงอะตัวเนี้ย ตึงนะครับทุกคนตึงนะครับ เนี่ยใช้สควิตดูตีไม่ถึงทุกคนเมื่อกี้นะ ครับผม ต้องใช้โยหนักๆหน่อยทุกคน ตีไกลๆหน่อยนะครับ ใช้ดีเลยตัวเนี้ยมาดิ ใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว โอ้รู้จับแบบ มิดด้ามอ่ะยกเลยนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหหนักอีกแล้ว หนักอีกแล้ว โอ้โหเรือลากมาไหมเดี๋ยวต้องรีบตี เรือลากมาเดี๋ยวต้องรีบตีครับ หนักอีกแล้วทุกคน โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม หนักอีกแล้ว เรือลากมาต้องรีบตี ครับ เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย หูใหญ่ครับคุณผู้ชมใหญ่นะสีชมพูเลยนะ โอเคครับรู้เรื่อง รู้เรื่องเลยตัวนี้ ตึงๆอ่ะ โอ้โหทุกคนครับ เรือลากมาปะ ไงดีวะ ต้องแอบก่อนมั้งเนี่ย <laughs> ไงทุกคนใจไหมล่ะ บิ๊กอะ